อัดแล้วเหรอ อ๋อ นี่นะ อ่ะสวัสดีครับ <coughs> มา เอาเป็นเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ก่อน วันนี้มันมีรุ่นกีตาร์ kazuki รุ่นใหม่เข้ามาหยิบสีนี้มาแล้วไม่สีนู้นสีนู้น
มีสองสีเนาะ
<coughs> มีสองสี ทำไมไฟมันมืดวะ ไม่เป็นไรหรอก ตัวนี้จะเป็นรุ่นมันเป็นรุ่นใหม่ของเขานะครับเพิ่งเข้ามาเลยตัวนี้จะเป็น รหัสชื่อมันก็คือ kazuki LITE อ่านว่าซีรีส์หรือปะ kazuki LITE SERIES แล้วกันนะครับ kazuki LITE SERIES ตัวนี้สเปคมันจะเป็นไม้ลามิเนตทั้งตัว ถึงจะเป็นลามิเนตนะครับแต่งานมันดีปะล่ะ
งานดีงานสวยมาก
งานมันเนี้ยบอยู่นะ
เป็นงานเคลือบด้านนะเคล
เคลือืบด้านหรือว่าที่เขาชอบเรียกกันเคลือบซาตินอะไรนั่นแหละนะครับ
อบด้าน ใช่ค่ะ
งานดีอยู่ผมก็ได้เพิ่งได้ลองเนี่ยวันเนี้ย
นะ มีสองสีมีสีหน้าไม้กับสีไม้เข้มเนาะ
เห็นไหม สีไม้อ่อนกับสีไม้เข้มแล้วกัน อันนี้จะเป็นลามิเนต spruce ตัวเนี้ยไม้เข้มจะเป็นลามิเนตมะฮอกกานีทั้งตัวเลย นะแล้วก็แล้วแต่ชอบกันแล้วกันโทนเสียงเหมือนกันแหละเดี๋ยวลองให้ฟัง ประมาณนี้โป่งธรรมดาเท่าไหร่
มีราคาโปร่งธรรมดาจะอยู่ที่ 2,250 บาทจ้า
ไฟฟ้า
โปร่งไฟฟ้าจะอยู่ที่ 2,650 บาทจ้า
เดี๋ยวเสียบไมค์ยังเนี่ยโบ
พร้อม เสียบแล้วนะ พร้อมของแถมนะคะ ของแถมก็มีกระเป๋าปีกที่เก็บปีกประแจขันคอสายแจ็คสายสะพายนะคะสำหรับสายแจ็คสำหรับกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะคะ โปร่งธรรมดาจะไม่มีสายแจ็คนะจ๊ะ
จ้า แล้วก็
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง
ก็เท่อยู่งานดีลูกบิดเป็นเหล็กตันแล้วก็มีโลโก้เขาโลโก้ kazuki เขานะครับ ดีรถนี้งานเนี้ยบดีคือกับราคาที่ลงเนี่ย
ที่ราคาไม่ได้สูงมากนะคะงานสวยอยู่นะ
เขา ทำดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้
ใช่
เนี้ยบอยู่โอเคมาเดี๋ยวลองเล่นกันเลยเมื่อกี้ผมลองคร่าวๆแล้วแหละก็เดี๋ยวลองดู
อันนี้ลองฟังเสียงโป่งธรรมดาก่อนนะจ๊ะ
โป่งธรรมดาก่อน
นี่นะ
ผมหยิบโป่งไฟฟ้ามาใช้ก็จริงแต่ก็คือไม่ได้ต่อแอมมันก็คือโป่งธรรมดานั่นแหละ ช่องทางการซื้อก็ Shopee ตอนนี้ก็เพิ่มช่องทางมาแล้วอีกถึงช่องทางคือ
ช่องทางใน Lazada นะคะ
อันนี้คือมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ <coughs> ถ้าเกิดใครชอบแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็ไปสั่งใน Lazada แต่ว่าการส่งเนี่ยอาจจะแบบ
อา
อาจจะช้า
จจะช้ากว่าทาง Shopee หรือทางเพจนะคะ เพราะว่าบางทีมันต้องเป็นรอบของไอ้นี่
Lazada ส่งพัสดุอย่างเดียวไม่มีแบบว่ามอไซค์ด่วนอะไรอย่างนี้ไม่มี
ใช่Lazada มีแต่พัสดุอย่างเดียวนะคะ
แต่ถ้าเกิดอยากรวดเร็วอย่างเงี้ยใจร้อน Shopee ในเพจได้เลยมีบริการนั้นเหมือนเดิม
หรือว่าจากหน้าร้านก็ได้เนาะหน้าร้านก็มีนะคะ
หน้าร้านก็เซ็นทรัลเวสเกตนะครับสาขาตอนนี้มีสาขาเดียวอยู่นะครับชั้น1โซนแฟชั่นพลัส
เอาบอกชื่อร้านด้วยบอกชื่อร้านด้วย
มิวโมสมิวสิกนะครับทำร่วมกับพี่ชายนะครับก็ เหมือนกันนะครับไปอุดหนุนกันได้ที่ร้านมีแขวนให้ลองมีให้ลองอยู่
มีพนักงานหน้ามีน้องๆหน้าร้านนะคะจะให้คำตอบคำแนะนำอยู่หน้าร้านนะจ๊ะ
เล่นให้ฟังเลยแล้วกันมาพวก
เอาเสียงโปร่งธรรมดาก่อน
จ้ะ ตัวนี้เล่นได้ทุกแนวแหละทรงเนี้ย สักครึ่งเพลงแล้วกัน เดี๋ยวต่อแอมเลยดีกว่าโบไปเปิด เดี๋ยวผม <coughs> เดี๋ยวต่อตัวแอมให้ฟังเลยตัวแอมผมใช้นุก
ต่อตู้แอมเลยเนาะ
AC 25นะครับ25วัตต์25วัตต์ แล้วก็ระบบไฟฟ้าจะเป็นLC5 นะครับมี tuner มีเครื่องตั้งสายในตัวสะดวกดีนะครับ ใช้เล่นร้านหรือว่าเล่นเปิดหมวกได้ใช้งานได้เลยใช้งานได้จริงๆนะครับ ขออภัยนะครับบางทีผมอ่อนซ้อมไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้เล่นเลยนะครับก็ได้จับกีตาร์ก็ต่อเมื่อ
สินค้าเข้าแล้วก็คือ
set up
set up เสร็จแล้วก็ไอ้นี่เลยใช่
ให้ลูกค้า แพ็คลงกล่อง จะได้หยิบมาเล่นไหมล่ะไม่ค่อยมีเวลาแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะราคาหมดแจ้งราคาอีกทีนะ ธรรมดานะคะรุ่นนี้ธรรมดา 2,250 บาทจ้าโปร่งไฟฟ้า 2,650 บาทนะคะ
ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงก็ฝากสินค้าแล้วกัน
ฝากร้านด้วยนะคะฝากสินค้าหน้าร้านฝากสินค้าออนไลน์หรือจะสั่งซื้อหน้าเพจก็ได้นะคะ
เดี๋ยว
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
จ้า ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เหรอมันเหมือนจะมันเหมือนจะไม่ได้บอกอะไรสักอย่างมีอะไรอีกไหม
สเปคบอกแล้ว
เออ
สเปคบอกแล้วระบบไฟฟ้าบอกแล้ว
อืม
ราคาบอกแล้ว
ก็ไม่มีอะไรต้องไปเถอะอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ